เมื่อรถด่วนขบวน F626 นะครับได้มาจอดเทียบชานชาลาที่สถานีโบโลญาโดยมีสภาพไม่ต่างจากเดิมแม้แต่น้อย รวมไปถึงผู้โดยสาร 120 คนและพนักงานประจำรถอีก 3 คนนะครับที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าหน้าผมล้าสมัย และก็มีอายุเท่าเดิมแม้ว่าเวลาจะผ่านไปมากกว่า 42 ปีแล้วก็ตาม พวกเขายังคงมีความเชื่อว่าทุกวันนี้ยังเป็นปีคริสตศักราช 1942 ครับปีที่พวกเขาเนี่ยได้เริ่มออกเดินทางมา และยังคงมีอาการสับสนว่าที่นี่คือที่ไหนครับ เพราะเนื่องจากว่าสถานีโบโลญาที่พวกเขารู้จักเนี่ยมันมีหน้าตาแตกต่างกับปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง และเมื่อได้ทราบถึงการกลับมาของรถไฟขบวนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทีมสอบสวนก็ไม่รอช้าครับรีบเดินทางมายังสถานีดังกล่าว เพื่อที่จะทำการสอบสวนผู้โดยสารและก็เจ้าหน้าที่ประจำรถทุกคนครับว่าช่วงเวลากว่า 42 ปีที่พวกเขาหายตัวไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในอุโมงค์แห่งนี้กันแน่ หลังจากทำการสอบสวนพวกเขาทั้งหมดนะครับก็ได้คำตอบไปในแนวทางเดียวกันครับว่า ในขณะที่รถไฟกำลังเคลื่อนที่เข้าไปในอุโมงค์นะครับไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยก็มีหมอกควันสีขาวหนาปกคลุมไปทั่วรถไฟครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นอะไร และพวกเขาก็หมดสติไปครับมาฟื้นรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็ต่อเมื่อรถไฟเนี่ยได้เคลื่อนผ่านอุโมงค์นั้นออกมาแล้ว และในตอนนั้นความคิดพวกเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะวูบแล้วก็หมดสติไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับแต่ที่ไหนได้เมื่อเดินทางมายังถึงสถานีปลายทางเนี่ยก็ต้องตกใจครับเมื่อพบว่าเวลาได้ล่วงเลยไปมากกว่า 42 ปีแล้ว หลังจากทำการสอบสวนผู้โดยสารทุกคนเสร็จนะครับผู้โดยสารทุกคนเนี่ยก็จะถูกบังคับให้เซ็นชื่อยอมรับข้อตกลงว่าจะไม่เปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ให้แก่ผู้อื่นทราบเด็ดขาดครับรวมถึงรัฐบาลนะครับได้มีการนำตัวพนักงานทั้ง 3 คนเนี่ยแล้วก็รถไฟขบวน F626 นะครับไปซ่อนณสถานที่แห่งหนึ่ง และไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนมาจนถึงทุกวันนี้ครับและในการสอบสวนครั้งนี้นะครับก็มีประเด็นอยู่ที่ว่ามีผู้โดยสาร 2 คนนะครับได้ทำการหลบหนีการให้การ แต่ในที่สุดก็ได้มีการสืบสวนประวัติจนพบว่า 2 คนดังกล่าวเนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติครับ ซึ่งชื่อของพวกเขาก็คืออดอล์ฟโรเนอร์เป็นชาวเยอรมันครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็มีชื่อว่ามาร์ตินบาเล่เป็นชาวแอฟริกาใต้สำหรับอานอฟโรเนอร์นะครับทางนักข่าวเนี่ยได้มีการสืบค้นจนทราบที่อยู่ แล้วก็มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับได้ทำการปลอมตัวเป็นหนึ่งในผู้โดยสารบนรถด่วนขบวนนั้นเช่นกันครับเพื่อที่จะทำการโทรไปหลอกถามครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรในการใช้ชีวิต หลังจากที่ได้เดินทางข้ามกาลเวลามาโรเนอร์เขาก็เล่าให้ฟังครับว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปมาก และยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าตอนที่เขาหายไปพร้อมกับรถไฟขบวนนั้นเนี่ยเขามีอายุ 30 ปี ส่วนลูกชายของเขาก็เป็นเพียงแค่หนูน้อยที่มีอายุเพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้นครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยลูกชายของเขากลับมีอายุมากกว่าเขาซะอีก แถมภรรยาของเขาก็กลายเป็นยายแก่ๆ ที่มีอายุถึง 70 ปีเข้าไปแล้ว ในขณะที่เขากลับมีอายุ 30 ปีเท่าเดิมเหมือนก่อนตอนที่เขาจะทำการขึ้นรถไฟขบวน F626 นั่นเองครับ